ไม่มีใครที่จะคิดหรือมีความเชื่อความรู้สึกแทนตัวเราเองได้ นอกจากตัวเราเองนี่แหละที่เป็นผู้สร้างความคิดขึ้นมา ความเชื่อขึ้นมา แล้วก็ความรู้สึกขึ้นมา ให้กับตัวเองจากตัวเองแล้วก็ให้ตัวเองนี่แหละ ว่าไม่มีใครที่จะสร้างให้แทนเราได้เนาะ ถ้าเรามีความเชื่อแบบไหน เราก็จะแสดงออก แล้วพฤติกรรมเราก็จะทำแบบนั้นให้มันสอดคล้องกับความเชื่อของเรา ถ้าเราบอกว่า เราเป็นคนรวย เป็นคนมีเงิน เป็นคนที่เก็บตังค์เก่ง เราก็จะลงมือเก็บตังค์ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของเราแบบนั้นไงว่าเราทำได้ เราเชื่อว่าเรารวยได้ เราเชื่อว่าเรามีเงิน 10,000 บาทได้ภายใน 3 เดือนอะไรเงี้ย เราก็ เมื่อความเกิดความเชื่อแบบนั้น เราก็จะหาวิธีการว่า3 เดือน สมมติว่า 3 เดือนเก็บได้ 10,000 แล้วเราก็ต้องหาว่า เอ๊ะ 3 เดือนนี้เราจะเก็บด้วยวิธีการไหน วิธีการก็จะมา เนาะ มันอาจจะมีโอกาสหรือมีงานใหม่ หรืออาจจะมีจ็อบพิเศษ หรือไม่จ็อบพิเศษ แต่เราก็อาจจะเป็นจากเงินเดือนเรานี่แหละ เราก็ทยอยเก็บเดือนละ 3,000 3,200 3,300 หรืออาจจะมีคนใจดีเอามาให้ แล้วแต่เนาะ วิธีการมันก็จะมาถ้าความเชื่อว่าเราสามารถที่จะเก็บเงินได้ แล้วใจมันจะมีพลัง แล้วเราจะลงมือทำ และเราจะทำไปให้ตามเป้าหมาย แต่ถ้าเรามีความเชื่อว่า เราไม่สามารถที่จะมีตังค์ได้หรอก ใน 3 เดือนนี่ 10,000 เนี่ยเราไม่ได้ แม้แต่บาทเดียวเราก็ไม่ได้ คนที่พูดแบบนี้ก็คือก็จะ เขาเชื่อแบบนั้น เขาก็จะไม่ลงมือทำอะไรเลย เขาก็จะนั่งลอยๆอยู่ แล้วก็ โดยไม่คิดหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองรวย คือ คำพูดของเราหรือความรู้สึกของเขา เขามีความเชื่อว่าเขาทำไม่ได้ มันก็ถูกของเขานะ เพราะว่าเขามีความเชื่อแบบนั้น เคยได้ยินเนาะที่บอกว่าถ้าเรามีความเชื่อแบบไหน มันก็ถูกต้อง ถ้าความเชื่อว่าเราสามารถที่จะเชื่อได้ว่าตัวเองสามารถที่จะรวยได้ มันก็จะต้องมีหนทาง มีวิธีการ แล้วก็ลงมือกระทำให้สอดคล้องกับความเชื่อของเรา เราเชื่อว่า ชาตินี้ไม่สามารถที่จะรวยได้ ไม่สามารถที่จะมีเงิน 100,000 บาทได้ เอา 100,000 บาทก็แล้วกันเนาะ เพราะบางคนบางที บางคนเขาเป็น ล้าน 10 ล้านอะไรก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราคือบางครั้งยังคิดว่า 100,000 เนี่ย มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา สมมตินะ สมมติ เราก็จะแบบถ้าเราไม่คิดว่ามันจะทำได้เราก็จะไปหาวิธีการคือเราคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว วันๆอยู่ไปแค่นี้ เนาะเราก็จะเชื่อแล้วก็เราก็จะลงมือทำตามความเชื่อของเราซึ่งสอดคล้องกับ แต่ละบุคคลที่มีความคิดความเชื่ออยู่แล้ว เนาะ ถ้าเราใส่ความเชื่อว่าเราสำเร็จเราก็จะสำเร็จถ้าเราใส่ความเชื่อว่า เราทำอะไรเราก็ล้มเหลวคือชอบบ่นกับตัวเองเนาะ ทำแบบแป๊บๆเราจะชอบพูดแบบนี้ทำแป๊บๆก็ล้มเลิก แล้วเราก็ทำแป๊บๆแล้วเราก็ล้มเลิกจริงเพราะว่าเราเชื่อว่าตัวเองเป็นแบบนั้น เราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เราเป็น อะไรนะเป็นโรคโลหิตจางเนาะคือเป็นเด็กอีสานไงมันจะเป็นเหมือนกรรมพันธุ์โรคโลหิตจางแล้วเราก็แต่เราจะเชื่อ มั่นมันมีความคิดความเชื่อลึกๆ ในใจของเราในสมองของเราว่า ถึงแม้เราเป็นโรคโลหิตจางก็จริง แต่เราจะ เป็นคนที่มีสุขภาพดี แข็งแรงกินอะไรก็กินได้กินอะไรก็ไม่มีไขมันไม่มีโรคไม่มีอะไรเลย แล้วมันก็จะเป็นจริงตามปากเป็นจริงตามความเชื่อของเราว่าเราชอบกินอาหารทะเลกินปลาหมึกกินกุ้งกินพวกอาหารทะเลอะเนาะ แล้วเราก็จะไม่มีไขมันไม่ ไปตรวจก็ไม่เจอเนาะเพราะว่าเรามันเหมือนมีความเชื่อฝังลึกในจิตใต้สำนึกของเราแล้วเรากินอะไรเราก็มีความสุขแต่โรคเลือดโลหิตจางเรายังอยู่นะ แต่เราเป็นคนที่แบบว่า ร่างกายแข็งแรงมากๆคนอื่นเขาอาจจะเหนื่อยง่าย หรืออะไรประมาณนี้เนาะแต่เราจะเป็นคนที่ มีสุขภาพดีอ่ะ มันเหมือนโปรแกรมจิตมันเหมือนความเชื่อของเรา เรามีความเชื่อว่าเราสามารถที่จะเป็นคนรวยได้ เราสามารถที่จะ เลี้ยงลูกของเราได้ ถึงเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่เราก็สามารถที่จะเป็น แม่ที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้แม่เลี้ยงเดี่ยวคนอื่นได้ คือเราเป็น คนธรรมดาเนาะ เราไม่มีชื่อเสียง แต่เราก็ทำ หน้าที่ของเราในทุกๆวันอย่างมีความสุขไม่ว่าจะทำงานข้างนอก เนาะไม่ว่าจะทำงานแบ่งปันไม่ว่าจะทำงานเลี้ยงลูก หรืออะไรเราก็ต้องทำให้ดีมีความสุข สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้ตัวเองเป็นกำลังใจให้กับลูก เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราครูไม่ได้ทำให้นักเรียนฉลาดแต่เราเป็นผู้เลือกที่จะฉลาดเอง เขาให้ความรู้ แต่เราจะรับความรู้นั้น มาพัฒนา ต่อยอดกับความรู้ที่เราได้รับมาหรือเปล่า เนาะหมอก็ไม่ได้ให้สุขภาพที่ดีกับเรา ความแข็งแรงความมีสุขภาพดีเป็นที่ตัวเราสร้างเองทำเองทั้งนั้น ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราเชื่อว่าเรารวยได้เราเชื่อว่าเราทำอะไรเราก็มีความสุขเรากินอะไรเราก็ผอมเรากินอะไรเราก็หุ่นดี ความเชื่อแบบนี้มันก็จะอยู่ในใจอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้วมันก็ออกมาทางภายนอกนั่นแหละเราเชื่ออะไรความเชื่อนี่สำคัญมากๆความเชื่อความรู้สึก ที่มันอยู่ข้างในแต่เรามองไม่เห็นแต่ว่ามันมีอยู่จริงที่จะสามารถ สร้างโลกของเราให้เป็นไปตามแบบที่เราเชื่อให้เป็นไปตามแบบที่เราความรู้สึกการตีความอะไรก็ตามเนาะบางคนตีความสถานการณ์คือเราจะชอบตีความตีไปในทางบวกให้ได้ แม้จะสถานการณ์นั้นมันดูเหมือนจะไม่มีความโชคดีแต่มันก็โชคดีสุดๆละ